In progress.
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้วิชาวิทยาศาสตร์บายครูการ์ตูนนะคะ เราก็เดินทางมาจนถึงเรื่องสุดท้ายของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 แล้วนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับดาวหางและอุกกาบาตนะคะ เด็กๆสามารถเปิดหนังสือเรียนตามได้นะคะ ในหน้า 228 และหน้า 229 นะคะ เรื่องแรกวันนี้นะคะจะเป็นเรื่องดาวหางนะคะ ดาวหางก็จะเป็นวัตถุท้องฟ้าในระบบสุริยะ เป็นบริวารของดวงอาทิตย์เหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นวัตถุท้องฟ้าที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง ซึ่งเราสามารถมองเห็นได้เนื่องจากแสงของดวงอาทิตย์นะคะ ตกกระทบไปยังพื้นผิวของดาวแล้วสะท้อนลงมาที่โลกนะคะ ดาวหางเนี่ยโคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นวงรีนะคะ และเมื่อดาวหางอยู่ไกลจากดวงอาทิตย์ ดาวหางจะคล้ายกับก้อนน้ำแข็งสกปรกนะคะ มีหินและก็ฝุ่นเกาะกันเป็นส่วนประกอบ เมื่อดาวหางเริ่มเคลื่อนที่เข้าใกล้กับดวงอาทิตย์ น้ำแข็งรอบนอกจะระเหิดนะคะ ระเหิดกลายไปเป็นแก๊สและก็ฝุ่น ทำให้เห็นเป็นหางของดาวหาง ชี้ไปในทิศทางที่ตรงกันข้ามกับดวงอาทิตย์นะคะ ยิ่งดาวหางเนี่ยก็เข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากขึ้นนะ หางของดาวก็จะยาวขึ้นไปด้วยนะคะ ถ้าโลกโคจรผ่านวงโคจรเดิมของดาวหางนะคะ ด้วยอัตราเร็วสูง แรงโน้มถ่วงของโลกจะทำให้เศษชิ้นส่วนของดาวหางที่เหลืออยู่เนี่ยค่ะ อยู่ในวงโคจรปรากฏเป็นฝนดาวตกนะคะเด็กๆ นี่ลักษณะของดาวหางก็สรุปเป็นสี่ขั้นตอนดังนี้นะคะ ก็เป็นวัตถุท้องฟ้าที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเองนะคะ โคจรรอบดวงอาทิตย์นะคะ เป็นรูปวงรี ประกอบไปด้วยน้ำแข็งและก็แก๊สที่เย็นจัดนะคะ รวมตัวกันเป็นก้อนน้ำแข็งนะคะ จัดเป็นบริวารของดวงอาทิตย์นะคะ อันนี้เป็นลักษณะของดาวหางนะคะ นี่เป็นรูปภาพของดาวหางนะคะ เขาบอกว่าดาวหางเนี่ย แต่ก่อนสมัยก่อนเนี่ย คนบนโลกก็จะสันนิษฐานว่าเป็นผีพุ่งใต้ เมื่อเห็นดาวหางก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่ดีขึ้น หรืออาจจะมีการทำนายว่าถ้าดาวหางไปตกทางไหน อาจจะมีมนุษย์หรือคนไปเกิดนะคะ ไปเกิดในครรภ์ของผู้หญิงนะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อในสมัยก่อนนะคะ เด็กๆ ต่อไปเรามาดู มารู้จักดาวหางกันเถอะนะคะ ดาวหางนะคะเป็นวัตถุชนิดหนึ่งในระบบสุริยะนี่แหละ ที่โคจรรอบดวงอาทิตย์นะคะ มีส่วนที่ระเหิดเป็นแก๊สเมื่อโคจรเข้าใกล้กับดวงอาทิตย์ทำให้เกิดชั้นฝุ่นและก็ ทำให้เกิดแก๊สนะคะเป็นฝ้ามัวล้อมรอบดวงดาวนะคะ จึงเกิดเป็นส่วนที่ทอดเหยียดออกไปภายนอกจนมอง ดูด้วยตาเปล่านะคะมีลักษณะคล้ายกับหางเขานั่นเองนะคะ ลักษณะเช่นนี้เนี่ยเกิดจากปรากฏการณ์การแผ่รังสีของดวงอาทิตย์ไปบนนิวเคลียสของดาวหางนั่นเอง และส่วนของนิวเคลียสที่เรียกว่าใจกลางของดาวหางนั้นน่ะมันประกอบไปด้วยก้อนหินสกปรกนะคะแล้วก็เต็มไปด้วยน้ำแข็ง ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ มีน้ำแข็งก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มีมีเทนมีแอมโมเนียและก็มีฝุ่นกับหินปะปนรวมกันอยู่มากมายนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้ ถ้าประกอบรวมกันแล้วก็จะมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ตั้งแต่เล็กๆนะคะไม่กี่กิโลเมตรไปจนถึงหลายสิบกิโลเมตรเลยทีเดียวนะคะ เมื่อมีแรง ภายนอกนะคะมากระทำอย่างเช่นการระเบิดซูเปอร์โนวานะคะหรือ ดาวฤกษ์เกิดการระเบิดนะคะดาวหางก็จะหลุดออกจากถิ่นกำเนิดแล้วก็ถูกแรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์ดึงดูดมาเป็นบริวาร วงโคจรของดาวหางจึงยาวออกไปไกลนะคะและก็มีความรีมาก ไม่อยู่ในระนาบของสุริยวิถีนะคะเนื่องจาก เมฆนะคะเมฆออส มีลักษณะเป็นทรงกลมที่ห่อหุ้มดวงอาทิตย์ดาวหางจึงเคลื่อนที่เข้าใกล้ดวงอาทิตย์ ได้ทุกทิศทางเลยนะคะ ทีนี้มาดูส่วนประกอบของดาวหางกันเถอะ ถ้าเห็นดาวหางบนท้องฟ้านะคะลักษณะก็จะสวยงามแบบนี้นะคะ ทีนี้ ตรงที่ครูตูนใช้เมาส์ชี้ตรงนี้นะคะ คือนิวเคลียสหรือว่าเป็นใจกลางของดาวหางนะคะยิ่งเขาเข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากเท่าไหร่นะคะ เขาก็จะยาวมากเท่านั้นนะคะ ส่วนประกอบหลักของดาวหางก็จะแบ่งได้3ส่วนนะคะ ส่วนแรกนะคะเป็นส่วนที่1เป็นส่วนของน้ำแข็งนะคะหรือเรียกว่านิวเคลียสนะคะ จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อดาวหางเคลื่อนที่เข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากขึ้นนะคะ ส่วนที่2นะคะน้ำแข็งจากนิวเคลียส ส่วนหนึ่งจะละลายกลายเป็นบรรยากาศที่ปกคลุมนิวเคลียสเรียกว่าโคม่านะคะก็จะเป็นส่วนที่อยู่ถัดจากนิวเคลียสตรงนี้นะคะ โคม่า ส่วนที่3นะคะ ก็คือส่วนของดาวหางที่แบ่งส่วนของหางของเขานะคะ ส่วนที่3เนี่ยเป็นหางของเขา หางของเขาจะแบ่งเป็น2ส่วนย่อย ก็คือเป็นหางไอออนนะคะ มีหางไอออนกับหางฝุ่นนะคะ หางไอออนเนี่ยเป็นอนุภาคที่มีประจุจาก ส่วนถัดมาจากโคม่านะคะ ส่วนที่เป็นน้ำแข็งจากนิวเคลียสที่มันเกิดการละลายเนี่ยนะคะ ถูกลมสุริยะพัดทำให้มีทิศชี้ออกจากดวงอาทิตย์นะคะ แล้วก็หางส่วนที่2เรียกว่าหางฝุ่น หางฝุ่นเนี่ยเกิดจากอนุภาคที่ไม่มีประจุจากโคม่าเลยนะคะ โดยส่วนหางฝุ่นเนี่ยจะโค้ง ตามการเคลื่อนที่ของดาวหางนะคะ ฝุ่นจะอยู่ท้ายสุดเลยนะคะ ส่วนแรกก็จะเป็น ส่วนของน้ำแข็งนะคะ ที่เป็นนิวเคลียส ตรงนี้นะคะ ถัดมาอีกนิดนึงเป็นส่วนของโคม่านะคะ โคม่าถัดมาอีกนิดนึงจะเป็นส่วนหางไอออน สุดท้ายท้ายสุดก็จะเป็นหางของ ฝุ่นนะ เป็นหางฝุ่น ต่อไปนะคะ เป็นเรื่องของอุกกาบาตนะคะ อุกกาบาตมีอยู่ในหนังสือเรียนหน้า 229 นะคะ อุกกาบาตก็เป็นวัตถุน้ำแข็งนะคะ พวก โลหะ พวกหินขนาดเล็กๆนะคะ นอกโลกนะคะ ที่มันล่องลอยอยู่ในอวกาศนะคะ เมื่อมันโคจรเข้ามาใกล้โลกก็จะถูกแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ ดึงดูดให้เข้าสู่ชั้นบรรยากาศของโลก ด้วยความเร็วสูง จึงเกิดการเสียดสีกับชั้นบรรยากาศนะคะ ก้อนน้ำแข็งเนี่ยเกิดการเสียดสีกับชั้นบรรยากาศของโลก และทำให้เกิดการลุกไหม้นะคะ จนมองเป็นแสงสว่างวาบ ถ้าเผาไหม้ไม่หมด ก่อนที่จะตกลงพื้นโลกเราเรียกว่าอุกกาบาต แต่ถ้าเผาไหม้หมด ก่อนตกถึงพื้นโลกนะคะ เราเรียกว่าดาวตก หรือผีพุ่งใต้นั่นเองนะคะ เหมือนกับที่คนไทยเขาเรียกนะคะ เรียกว่าผีพุ่งใต้นะคะ อันนี้เป็นเรื่องของอุกกาบาตนะคะ มีเกร็ดน่ารู้นะคะ ในหนังสือเรียนหน้า 228 เขาบอกว่าดาวหางฮัลเล่นะคะ มีชื่อตามระบบอย่างเป็นทางการ ว่า 1P ฮัลเล่นะคะ ตั้งชื่อตามนักดาราศาสตร์ชื่อเอสมันฮัลเล่ ซึ่งเขาคำนวณคาบการโคจรของดาวหางได้อย่างถูกต้องนะคะ คือ มี คาบการโคจรมายังโลก รอบละประมาณ 75-76 ปีนะคะ เราจะเห็นทีหนึ่ง หนึ่งช่วงชีวิตเราอาจจะเห็นได้แค่ครั้งเดียวนะคะ ดาวหางฮัลเล่ เป็นดาวหางที่สุกสว่างสวยงามนะคะ เป็นมองเห็น ได้ชัดเจนด้วยตาเปล่าบน ฟากฟ้านั่นเองนะคะ ทีนี้คุณครูจะพาไปดู วิดีโอนะคะ เรื่องสุดท้ายนะคะ เรื่องสุดท้ายก็จะมีการทบทวนนะคะ เป็นการทบทวนในเรื่องของวัตถุท้องฟ้าอันแรกเลยมีดาวเคราะห์ แคระนะคะ ดาวเคราะห์น้อยนะคะ แล้วก็ถึงจะไปดาวหางแล้วก็อุกกาบาตนะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปรับชมกันได้เลยนะคะ
ดาวหางและอุกกาบาต ดาวเคราะห์น้อยนั้นหมายถึงก้อนหินขนาดเล็ก ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางตั้งแต่ 1,000 กิโลเมตรลงมา ซึ่งเราจะแบ่งประเภทดาวเคราะห์น้อยตามการสะท้อนของแสงอาทิตย์เป็น 3 ประเภทดังตารางค่ะ จากคาบเรียนที่ผ่านมาน้องๆคงได้เรียนรู้เรื่องราวมากมายเกี่ยวกับอวกาศนอกโลกแต่ความน่าสนใจของดาราศาสตร์นั้นไม่มีจุดสิ้นสุด เหมือนกับเอกภพของเรานั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาเรียนรู้ปรากฏการณ์ธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในห้วงอวกาศไปพร้อมๆกันนะคะ น้องๆเคยเห็นภาพเหล่านี้บ้างหรือเปล่าคะ แต่เอ๊ะมันคืออะไรกันแน่นะ ถ้าน้องๆคนไหนยังไม่คุ้นเคยกับภาพเหล่านี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ หลังจากจบคาบเรียนนี้น้องๆต้องตอบได้แน่นอนว่าภาพเหล่านี้คืออะไร เพราะแว่วข่าวมาว่าวันนี้ยานอวกาศของเจมส์ก็กำลังจะโคจรผ่านสิ่งในภาพเหล่านี้อยู่พอดีเลย น้องๆพร้อมที่จะตะลุยอวกาศกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปลุยกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้ยานอวกาศของเจมส์กำลังมุ่งหน้ากลับโลกอยู่ค่ะ น้องๆออกมาท่องอวกาศคราวนี้นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋วอย่างเราได้ความรู้กลับไปเยอะแยะเลยนะคะ แต่เอ๊ะ ตรงนู้นมีแสงอะไรวาบๆอยู่ด้วยก็ไม่รู้ค่ะน้องๆ
เมื่อกี้เหมือนมีแสงอะไรสักอย่างตกผ่านหน้าเราไปเลย พี่ยานทราบหรือเปล่าครับว่ามันคืออะไร ผมว่ามันเหมือนกับดาวตกเลยนะครับ
ที่เจมเห็นเมื่อสักครู่นี้ไม่ใช่ดาวตกนะครับ มันคือดาวหางครับ
อ้าว แล้วดาวหางกับดาวตกไม่ใช่อย่างเดียวกันเหรอครับ
ไม่ใช่ครับเจมส์ดาวหางไม่ใช่ทั้งดาวตกหรือผีพุ่งใต้ แต่ดาวหางเป็นวัตถุชนิดหนึ่งในระบบสุริยะที่มีมวลน้อยมาก และไม่มีแสงสว่างในตัวเองครับ
ช่วงนี้ชี้แนะ น้องๆทราบหรือไม่คะ ว่าดาวหางหรือคำว่า comet ในภาษาอังกฤษนั้นมีรากศัพท์มาจากภาษากรีก ซึ่งแปลว่า ดาวที่มีเส้นผม หรือว่ามีหนวดค่ะ
ว้าว เนี่ยเราค้นพบวัตถุอีกชนิดหนึ่งในอวกาศแล้วใช่ไหมครับพี่ยาน ถ้าทางเจ้าดาวหางเนี่ยนะ น่าจะมีเรื่องน่าสนใจเยอะแยะเลย ผมอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าดาวหางจังครับ
ได้เลยครับเจมส์ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องวงโคจรของดาวหางกันเลยดีกว่าครับ วงโคจรของดาวหางจะอยู่ระหว่างดาวเคราะห์ต่างๆ
แล้วดาวหางโคจรรอบดวงอาทิตย์เหมือนดาวเคราะห์ดวงอื่นๆหรือเปล่าครับ
ใช่แล้วครับเจมส์แต่ดาวหางจะเคลื่อนที่เป็นรูปวงรีไปรอบๆดวงอาทิตย์ครับ
แล้วหางของดาวหางเกิดขึ้นได้ยังไงเหรอครับ
ส่วนหางของดาวหางจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมันโคจรเข้าไปใกล้ดวงอาทิตย์มากๆครับเจมส์โดยความร้อนจากดวงอาทิตย์จะทำให้ดาวหางบางส่วนระเหิดเป็นไอทำให้เกิดชั้นฝุ่นและแก๊สที่มีลักษณะเป็นฝ้ามัวล้อมรอบและทอดเหยียดออกไปภายนอกจนดูเหมือนหางครับ โดยฝุ่นและแก๊สเหล่านี้จะพุ่งออกจากน้ำแข็งเป็นทางยาวไปในทิศทางตรงข้ามกับดวงอาทิตย์ และเมื่อสะท้อนเข้ากับแสงดวงอาทิตย์ก็จะทำให้เราเห็นหางของดาวหางชี้ไปในทิศทางตรงข้ามกับดวงอาทิตย์เสมอ ส่วนรูปร่างและความสว่างของดาวหางนั้นจะแตกต่างกันไปตามระยะทางที่อยู่ห่างไกลจากดวงอาทิตย์ครับ ยิ่งเข้าใกล้ดวงอาทิตย์หัวจะยิ่งใหญ่หางจะยิ่งยาวครับ
มาถึงเวลาของกิจกรรมสนุกๆนะคะน้องๆ กิจกรรมนี้ไม่ยากเลยค่ะ น้องๆแค่ลองหาดูสิคะ ว่าภาพดาวหางภาพไหนเป็นภาพดาวหางที่มีทิศทางที่ถูกต้องเมื่อเข้าใกล้ดวงอาทิตย์
แล้วเราสามารถแยกส่วนประกอบของดาวหางได้หรือเปล่าครับ
แน่นอนครับเจมส์ดาวหางประกอบขึ้นด้วยส่วนสำคัญ 3 ส่วนด้วยกัน ได้แก่ 1. ส่วนใจกลางหัวหรือนิวเคลียส 2. ส่วนหัวหรือโคม่า 3. ส่วนหางหรือเทล ส่วนใจกลางหัวหรือนิวเคลียสของดาวหางนั้นคือก้อนน้ำแข็งสกปรก ประกอบด้วยน้ำแข็ง คาร์บอนไดออกไซด์ มีเทน แอมโมเนีย และมีฝุ่นกับหินแข็งปะปนอยู่ด้วยกันครับ ต่อมาคือส่วนหัวหรือโคม่าของดาวหาง เป็นโมเลกุลของส่วนที่ระเหิดมาจากใจกลาง และรังสีอัลตราไวโอเลตจึงทำให้เรืองแสงได้ ส่วนนี้จะมีขนาดเป็นไปตามระยะทางที่ห่างจากดวงอาทิตย์ครับ และสุดท้ายคือส่วนหางหรือเทลสำหรับส่วนนี้แบ่งออกได้เป็น2พวกคือพวกสารที่แตกตัวมาจากส่วนหัวและพวกฝุ่นละอองครับ ส่วนหางนี้มีความยาวแตกต่างกันไปหรือดาวหางบางดวงอาจไม่มีหางก็ได้ครับ
ถึงเวลาทดสอบความจำแล้วล่ะค่ะน้องๆ เอ๊ะน้องๆยังจำกันได้หรือไม่คะ ว่าสิ่งใดบ้างนะ ที่เป็นส่วนประกอบของส่วนใจกลางหัวของดาวหาง ถ้าพร้อมแล้วกดปุ่มกิจกรรมได้เลยค่ะ
แล้วมนุษย์โลกที่ไม่ได้ขึ้นมาบนอวกาศอย่างผมเนี่ย มีโอกาสได้เห็นดาวหางบ้างหรือเปล่าครับ
ได้สิครับเจมส์ตัวอย่างดาวหางที่มนุษย์ค้นพบได้แก่ ดาวหางฮัลเล่โคจรเข้ามาใกล้โลกมากที่สุดประมาณวันที่ 12 ถึง 15 พฤษภาคม คริสต์ศักราช 1988 และวงโคจรของดาวหางนี้จะเข้ามาใกล้โลกทุกๆ 76 ปี นั่นหมายความว่าน้องๆจะได้เห็นดาวหางฮัลเล่อีกครั้งในปีคริสต์ศักราช 2064 ครับ ต่อมาคือดาวหางชูเมเกอร์เลวีไนดาวหางดวงนี้ทำการกามิกาเซ่ตัวเองพุ่งชนดาวพฤหัสบดีเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม คริสต์ศักราช 1988 ครับ ผู้ที่ค้นพบคือ คารอล ชูเมเกอร์ ชาวอเมริกัน และดาวหางเฮลบ๊อบ ผู้ที่ค้นพบคืออลัน เฮลส์ และโทมัส บ๊อบ ชาวอเมริกันครับ ดาวหางดวงนี้ได้ชื่อว่าเป็นดาวหางที่มีขนาดใหญ่ที่สุด สว่างที่สุด และโคจรเข้ามาใกล้โลกที่สุด ซึ่งปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงระหว่างปลายเดือนมีนาคมถึงต้นเดือนพฤษภาคมของปีพ.ศ. 2538 ดาวหางเฮลบ๊อบมีส่วนประกอบแยกออกมาเป็น3ส่วน ซึ่งประกอบไปด้วยส่วนที่เป็นไอออนมีสีส้ม ส่วนที่เป็นโซเดียมมีสีเหลือง และส่วนที่เป็นฝุ่นผงมีสีเขียวครับ
ว้าว ดาวหางมีแต่สาระดีๆให้เราได้เรียนรู้ทั้งนั้นเลย ขอบคุณพี่ยานอวกาศมากนะครับ
ด้วยความยินดีครับเจมส์
สนุกไหมคะน้องๆ ตอนนี้เรามาสรุปเรียบเรียงความรู้เรื่องดาวหางกันดีกว่าค่ะ ดาวหางคือก้อนน้ำแข็งสกปรกที่มีฝุ่นและหินเป็นส่วนประกอบ เมื่อดาวหางโคจรเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ ความร้อนจากดวงอาทิตย์จะทำให้เกิดการระเหิดเป็นธุลี ฝุ่น แก๊ส และโมเลกุลที่มีประจุไฟฟ้า สารเหล่านี้จะพุ่งออกจากน้ำแข็งเป็นทางยาวไปในทิศทางตรงข้ามกับดวงอาทิตย์ และเมื่อสะท้อนเข้ากับแสงดวงอาทิตย์ ก็จะทำให้เราเห็นหางของดาวหาง ชี้ไปในทิศทางตรงข้ามกับดวงอาทิตย์เสมอ ยิ่งเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ หัวจะยิ่งใหญ่ หางจะยิ่งยาวค่ะ ความสนุกและสาระดีๆในโลกอวกาศยังไม่จบนะคะน้องๆ เพราะในระหว่างทางกลับโลกดูเหมือนว่าเจมส์จะเจออะไรบางอย่างเข้าอีกแล้วล่ะค่ะ แล้วเจ้าสิ่งนั้นมันคืออะไรกันแน่นะ เราต้องลองไปค้นหาความจริงพร้อมๆกับเจมส์กันดีกว่าค่ะ
ขณะนี้เรากำลังเคลื่อนที่ผ่านแถบวงโคจรของดาวอังคารและดาวพฤหัสบดีครับ เจมส์ลองมองออกไปข้างนอกดูสิครับ เห็นอะไรบ้างหรือเปล่า
ว้าว นั่นมันคืออะไรนะครับพี่ยาน สวยมากเลยครับ
ที่เจมส์เห็นอยู่นั่นก็คือบริเวณดาวเคราะห์น้อยครับ แล้วเจมส์ทราบหรือไม่ครับว่าบริเวณดาวเคราะห์น้อยทำให้เกิดวัตถุนอกโลกชนิดใด
ไม่ทราบสิครับ
บริเวณดาวเคราะห์น้อยทำให้เกิดวัตถุนอกโลกชนิดหนึ่งคืออุกกาบาตครับเจมส์
อุกกาบาตงั้นเหรอครับ แล้วมันใช่อย่างเดียวกับผีพุ่งใต้หรือเปล่าครับพี่ยาน
ที่จริงแล้วสะเก็ดดาว อุกกาบาต ดาวตก ผีพุ่งใต้ และลูกไฟ คือวัตถุชนิดเดียวกันนะครับ เพียงแต่มีชื่อเรียกที่แตกต่างกันไปตามที่อยู่ของมัน โดยขณะอยู่ในอวกาศเราจะเรียกว่าสะเก็ดดาว และขณะเข้าสู่บรรยากาศของดาวเคราะห์ เช่นโลก จะเรียกว่าดาวตกหรือผีพุ่งใต้ ซึ่งดาวตกที่สว่างมากๆ จะสว่างกว่าดาวศุกร์จนบางครั้งอาจเรียกว่าลูกไฟ แต่หากสะเก็ดดาวมีขนาดใหญ่จนเผาไหม้ในบรรยากาศไม่หมด เราจะเรียกวัตถุที่ตกลงถึงพื้นดินว่าอุกกาบาตครับ
ผมอยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมเกี่ยวกับอุกกาบาตจังครับ
ได้เลยครับเจมส์เรามาเริ่มเรียนรู้กันที่เรื่องวงโคจรกันดีกว่าครับ อุกกาบาตคือก้อนหินหรือวัตถุนอกโลกที่โคจรอยู่ทั่วไปในระบบสุริยะครับ มักอยู่รวมกันเป็นแถบและโคจรไปรอบๆดวงอาทิตย์เรียกว่าแถบอุกกาบาต
แล้วอุกกาบาตเหมือนกันทุกลูกหรือเปล่าครับ
ไม่ครับเจมส์เกณฑ์ในการแบ่งประเภทของอุกกาบาตมีอยู่2แบบครับ คือแบ่งตามลักษณะและแบ่งตามองค์ประกอบ ประเภทของอุกกาบาตโดยแบ่งตามลักษณะการเกิดมี2ประเภท คือ แบบที่1การเกิดประเภทกระจัดกระจาย ซึ่งการเกิดประเภทนี้จะเกิดขึ้นอย่างไม่มีเวลาและไม่มีทิศทางที่แน่นอน นั่นคือมาจากทุกทิศทุกทางนั่นเองครับ และแบบที่2คือ ประเภทฝนอุกกาบาตเป็นการเกิดมาจากทิศทางเดียวกัน และเกิดจากธารอุกกาบาตซึ่งอยู่ในอวกาศนอกโลก และบางสายเกิดจากการสลายตัวของดาวหาง และเคลื่อนที่ไปตามวงโคจรของดาวหางนั้นครับ ส่วนประเภทของอุกกาบาตที่แบ่งตามองค์ประกอบนั้นมีอยู่ 3 ประเภทด้วยกันครับเจมส์ประเภทแรกคือ ประเภทหินแข็ง เป็นพวกที่ประกอบด้วยหินแก้วซิลิเกตเป็นส่วนใหญ่ อุกกาบาตประเภทนี้มีความหนาแน่นต่ำและพบมากที่สุดครับ ประเภทที่ 2 ได้แก่ ประเภทเหล็กครับ อุกกาบาตประเภทเหล็กนี้เป็นพวกที่ประกอบด้วยโลหะผสม2ชนิดคือ เหล็กและนิกเกิล และมีความหนาแน่นสูง และประเภทสุดท้ายคือ อุกกาบาตประเภทหินเหล็ก ซึ่งเป็นพวกที่ประกอบด้วยหินและโลหะ เป็นลูกอุกกาบาตที่หายาก มีส่วนประกอบของหินแทรกอยู่ในเนื้อเหล็ก คือจะเป็นเหล็กประมาณครึ่งหนึ่ง ส่วนที่เหลือเป็นแก้วซิลิเกตครับ
แล้วอุกกาบาตอยู่ตรงไหนของระบบสุริยะล่ะครับ
ลูกอุกกาบาตอาจมาจากแถบบริเวณที่มีดาวเคราะห์น้อย เช่น แถบวงโคจรของดาวอังคารกับดาวพฤหัสบดีครับ แล้วเจมส์ทราบหรือไม่ครับว่า ดาวตกทำให้เกิดปรากฏการณ์ใดขึ้นกับโลกของเรา
ไม่ทราบอะครับ
ปรากฏการณ์นั้นคือหลุมอุกกาบาตครับเจมส์
แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงเหรอครับ
เมื่ออุกกาบาตเข้ามาอยู่ในบรรยากาศของโลกด้วยความเร็วประมาณ 12-72 กิโลเมตรต่อวินาที ที่ความสูงประมาณ 120 กิโลเมตร มันจะเสียดสีกับโมเลกุลของอากาศทำให้ก้อนวัตถุร้อนมากจนสุกสว่าง และเมื่อลงมาถึงความสูง 60 กิโลเมตร อุกกาบาตส่วนใหญ่จะไหม้หมดไป แต่ถ้าอุกกาบาตมีขนาดใหญ่มากจะเหลือจากการเสียดสีกับบรรยากาศโลกและตกลงมาบนโลกเกิดเป็นลูกอุกกาบาตและหลุมอุกกาบาตขนาดใหญ่ขึ้นครับ
ช่วงนี้ชี้แนะ หลุมอุกกาบาตที่ใหญ่ที่สุดบนโลก คือหลุมแบริงเยอร์ในรัฐแอริโซนา สหรัฐอเมริกา ซึ่งเกิดจากอุกกาบาตชนิดเหล็กที่หนักถึง 1 ล้านตัน หลุมแบริงเยอร์นี้มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 30 เมตร ปากหลุมกว้าง 1,200 เมตร และลึกถึง 170 เมตร ซึ่งความลึกนี้เท่ากับตึกสูง 40 ชั้นเลยนะคะน้องๆ
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องของดาวหางและอุกกาบาตนะคะ ก็จะมีความรู้ที่นอกเหนือจากที่ครูตูนสอนไปนะคะแล้วก็นอกเหนือจากหนังสือนะคะ หวังว่านักเรียนจะทำความเข้าใจในเรื่องของดาวหางกับอุกกาบาตนะคะและนักเรียนสามารถกลับไปทบทวนนะคะ ในหนังสือเรียนหน้า 228 หน้า 229 ได้นะคะ สำหรับวันนี้วิชาวิทยาศาสตร์โดยครูการ์ตูนนะคะ ขอจบการนำเสนอไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ